ดวงประชา จะอยู่แห่งไหน จะไกล จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ที่กิ่งสดสวายอานันต์ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับปราง เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโทน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ วันนี้วันเกษียณอายุของหัวหน้าสำเร็จของผมเองครับกับหัวหน้าสมศักดิ์ครับผมขอให้ท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง และขอให้มีความสุขตลอดไปอายุมั่นขวัญยืนครับผม เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในทุกวันนี้ ดอกกุหลาบหมายถึงความรัก ขอมอบความรักให้ทุกคนที่ให้หัวหน้าผมทั้งสองคนครับ ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับปราง เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานโทน